สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ xzaa นะฮะ รายการดีๆสำหรับคนพันซ่านะครับ ผมทอมธนพลจิตตาสวัสดิ์นะครับ เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะฮะ วันนี้เราได้มาอยู่ที่สนามราชมังกีฬาสถานนะครับ เป็นแหล่งเล่นสเก็ตบอร์ดที่ถือว่าโอเคที่สุด ในเมืองไทย แต่ตอนนี้กลายเป็นศูนย์อพยพไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่น้องชาวไทยของเราเดือดร้อนทุกคนน้ำท่วม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพวกเหล่าอาสาสมัครทั้งหลายที่มาช่วยทำประโยชน์กัน คนไทยไม่ทิ้งกันครับ และเดี๋ยวไปชมตัวอย่างรายการของเราก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
Trust yourself, trust your life, trust yourself. Trust your life with it, move your life with it, change your life with it, take control. Do we control? Can we control? 'Cause when we come through, you're gonna fall. Do we control? Can we control? 'Cause when we come through, you're gonna fall. Yo. 'Cause when we come through, you're gonna fall. Yo, yo.
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับตัวอย่างรายการของเราในวันนี้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมช่วงกูรู Extreme กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
ช่วงกูรูเอ็กซ์ตรีม
สวัสดีครับ ช่วงกูรูเอ็กซ์ตรีมวันนี้เป็นเรื่องราวของความเป็นมาของการแข่งขันกีฬา X Game เป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของประวัติการแข่งขัน X Game วันนี้จะเป็นเรื่องราวของจุดเด่นของกีฬา X Game ครับ จุดเด่นของกีฬา X Game นั่นก็คือลีลาการเล่น โดยเฉพาะทริคใหม่ๆ จากผู้เข้าร่วมการแข่งขัน ที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงท่าเล่นต่างๆ ในการแข่งขันกีฬา X Game ครับ ตัวอย่างเช่น โทนี่ฮอคผู้คิดค้นท่ากระโดดสุดเจ๋งของเขาในกีฬาสเก็ตบอร์ด หรือแอนโทนี นาโพลิแทน ผู้คิดค้นท่าตีลังกาม้วนหน้า2รอบ ในการแข่งขันจักรยาน BMX ส่วนในกีฬาโมโตครอสก็ต้องเป็นทราวิส ปาสตรานาเป็นผู้คิดค้นท่าตีลังกาม้วนหลัง2รอบหรือท่า backflip ในการแข่งขันฟรีสไตล์โมโตครอส
As my skin turns yellow, I forget this.
และอีกคนในวงการสโนว์ครอสนั่นก็คือเลลี่ลาวัลลี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คิดค้นท่าตีลังกาหลัง2รอบในการแข่งขันฟรีสไตล์สโนว์ครอสและทอสไตล์ฮอกโมก็เป็นคนแรกที่คิดค้นท่า triple flip หรือท่าตีลังกา3รอบในการแข่งขันสโนว์ครอสอย่างไรก็ดีล่าสุดรูปแบบการจัดการแข่งขันกีฬา X Games แบบใหม่ที่เรียกว่า X-Fest โดยรวมเอากีฬากับดนตรีไว้ด้วยกันเพื่อสร้างสีสันให้การแข่งขันให้มีความสนุกเร้าใจมากยิ่งขึ้นซึ่งในการแข่งขันจะมีการเล่นดนตรีสดๆหรือ live music รวมทั้งมีการแจกลายเซ็นของนักกีฬาและกิจกรรมอื่นๆมากมายที่ให้นักกีฬากับผู้ชมได้ใกล้ชิดกัน ในส่วนของกีฬา X Games ครั้งต่อไปคือ Winter X Games 2012 จะจัดขึ้นในเมืองแอสเพนรัฐโคโลราโดขณะที่ Summer X Games 2012 จะจัดขึ้นที่ LA โดยจะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนกีฬาทั่วโลกได้รับชมกัน เอาละครับหมดเวลาลงแล้วกับช่วงกูรูเอ็กซ์ตรีมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะกลับไปติดตามชมกันต่อว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงกูรูเอ็กซ์ตรีม